ช่วงนี้นะคะส่วน
นี่จ้าเออน้องแตง
การเบรกก็คือ นะคะผู้ใดอยากกินน้ำของน้ำ
โอเคโอเค
ไปทยอยไป
เอ้ยได้กันครับ
นะคะ ผู้ใด
ได้กันครับ
แล้วแล้วกับกลับมานั่งฉันมองเก้าอี้เก่านะคะมื้อนี้กับสิได้รับความรู้จากทางท่านวิทยากรนะคะ
คึกคืนครับวันนี้คึกคืนครับ <laughs> พ่อสวัสดีครับ
ให้ความรู้ทางทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติงานนะคะเดี๋ยวจะพา
พ่อศึกษาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สาวอบต
เฮาได้สาธิตการเฮ็ดปุ๋ยหมัก
ครับ เฮ้ย
จากทางเศษอาหารเศษพืชผักนะคะวันนี้ก็ได้นำมารวมเฮ็ดนำกัน
หมดแล้วครับ ทางนี้ทางผู้บ่าวครับ ปิดทางหลังพระครับ
นะคะที่จัดอยู่นี่ก็เป็นของทางอบต.โนนศิลาเลิงของเฮาจัดเตรียมไว้ยางพาราค่ะ
เอ้ ย
ค่ะส่วน ของ
มีความจำเป็น สะสมในดินน้ำและผลผิด เป็นอันตรายต่อผู้ปลูกและผู้บริโภคทำให้สุขภาพไม่ดีเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม จึงมีความจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนระบบการผลิตใหม่ หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนและให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจ รู้จักผลิตและใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนสารเคมี เพื่อสร้างกลุ่มเกษตรกรให้เข้มแข็งสามารถใช้ดินเพื่อการเกษตรได้อย่างยั่งยืนและยังเป็นการ ลดรายจ่ายของประชาชน ในภาวะเศรษฐกิจ และ ในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวและเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือน
ครับ กับผมร้อยตำรวจเอกพิทักษ์บุญเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนศิลาเลิง รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเป็นประธานในพิธีเปิดอบรมตามโครงการอบรมการทำเกษตรอินทรีย์ ชีวีปลอดภัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัด โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโนนศิลาเลิง ก่อนอื่นกับผมขอแสดงความชื่นชม องค์การบริหารส่วนตำบลโนนศิลาเลิงที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการรณรงค์ให้ประชาชน หันมาสนใจ ในการปลูกพืชผักที่มีคุณภาพ
ค่ะเรียบร้อยนะคะ ท่านผู้เกียรตินะคะนั่งลงกับที่
ปิ้นกลับคืนครับปิ้นกลับคืน
รับรองก่อนนะคะท่านคณะกรรมการทุกท่านก็
ปิ้นเก้าอี้กลับคืนครับพี่น้องถ่ายรูปแล้ว
ทำวิทยาไขนะคะ ค่ะหันกลับมาที่เราค่ะ
เออน้ำพิงเฮามาครับ เอ้ย
ค่ะ
อบรมครับวันนี้น้ำพิง <laughs>
มีท่านไหนจะพบปะเพิ่มเติมบ้างคะท่านนายกค่ะท่านประธานสภาพบปะ
ได้มอบหมายครับคณะครูมาทั้งหมดสี่คนนะครับ
ครูกศนครับ
ท่านแรกครับคุณครูอังสุริชนันท์ลาทวงศ์ครับผู้ยุ่ยครับ
ผู้ใหญ่ครับเอ
อันนี้ครับเป็นผู้กศนตำบล
อ
ประจำตำบลโนนศิลาเลิงเข้านะครับกับอีกท่านหนึ่งคุณครูเกียรติสุดานะครับแต่ว่าคุณครูเกียรติสุดาเป็นลาป่วยบริมานะครับในนี้นะ
ผู้เกียรติบ่มาครับมื้อนี้ เออเดาอีหลี
ครับท่านต่อไปครับคุณครูพิชญนุชมณีศรีนะครับ
<laughs> เออ
หรือว่าครูจ๋านะครับอันนี้เป็นเป็นผู้ อยู่ตำบลลำซี่นะครับแต่ว่าวันนี้เขามีกิจกรรมกันมาบูรณาการช่วยกันนะครับอีกท่านหนึ่งครับคุณครูวรรณภาภูโพธรรมนะครับคุณครูปุกนะครับอันนี้เป็นเป็นผู้ตำบล โคกสะอาดนะครับดูแลโคกสะอาดทางกศน
เฮาก็สิมาแบ่งปันพืชผักกันครับ
กับแม่ครับเป็นภารกิจหนึ่งแต่ว่ากศนเนาะ เป็นการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนอกจากจากการศึกษาให้ น้องๆนักเรียนหรือว่า เป็นจุลินทรีย์บางส่วนเนาะอันนี้เป็นหัวเชื้อมาสาธิตพี่น้องกับพี่น้องกลับไปนั่หรือว่าบางท่านที่มีอยู่แล้วก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับได้แชร์ประสบการณ์กันว่าเฮ็ดแล้วมันเป็นไดดีบ่นะครับ ส่วนที่สามกศนเฮาเฮ็ดนะครับ ก็คือการศึกษาตามอัธยาศัย